เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรากลับอยู่ใน Minecraft Server สองพันยี่สิบสี่ ซีซั่นหก part ที่สาม เอ้ย part ที่สี่สิบหกกันแล้วนะครับผมเอ้ยพูดผิดแล้ว พูดผิดแล้ว โอเคนะครับผม ผมก็ได้ทำการไปทำเบื้องหลังมาเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไปเดี๋ยวพาไปดู มันเสร็จจริงไหม โอ้โห แต่แมปมันก็โหลดช้าเหลือเกิน มันต้องพักช่วง ต้องรอครับผม อ่ะ พอโหลดเสร็จก็ไปต่อ อ่ะ แล้วก็ติดอีก คือมันจะติดทุกๆร้อยบล็อกเลยนะครับผม ไม่เข้าใจว่าทำไม โอเค คือสงสัยมันเร็วเกินผมว่า แมปมันโหลดไม่ทัน อ่ะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะมี เออ มันตาลายนิดนึงนะครับ อ่ะ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ เราก็เลี้ยว อีดเบรกหน่อย อ่า เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ชนป้าง เรียบร้อย อืม โอเคแม่ อ่ะ จากนั้นเราก็แค่ขึ้นไปข้างบนนะผม นี่ เรียบร้อย อุ้ย อันนี้เท่าไหร่ ผมขุดผมก็ไม่ได้ดูเลย ไม่ได้ดูบนหลังคาเลยว่ามันมีอะไรบ้าง อ่ะ ขุดไปก่อน ตามที่บอกครับ part นี้เดี๋ยวเราจะทำฟาร์ม sugar cane กันนะครับผม ซึ่งฟาร์ม sugar cane เนี่ย อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำไง ไป เรากลับกันก่อนดีกว่า อี พี นี้ไม่ได้ใช้ Faithful นะครับผม เปลี่ยนเป็น shader ใหม่อีกแล้ว ใจจริงที่ผมคิดไว้คือฟาร์มอ้อยอัตโนมัติ หรือว่าฟาร์ม sugar cane อัตโนมัตินะครับผม ขออนุญาต search หาแป๊บหนึ่ง อ่า พอกำลังจะ search หาแม่งอย่างนี้ทุกที โอเค วันนี้ก็วันที่สองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับผม เก็บไว้เก็บไว้ นี่คุกเก็บ เอาตัวมาก่อน ตอนนี้ฟาร์มไปตรงพวกนี้มันเริ่มกระตุกขึ้นไปแล้วครับ เริ่มแล้ว ผมเริ่มจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวไม่ ถ้าทำทันนะ ผมคิดไว้ว่าเดี๋ยว อี พี ประมาณเจ็ดสิบต้นๆอ่ะ เดี๋ยวเราจะทำบ้านใหม่นะครับผม คืออย่างน้อยมันก็อยู่นะ อยู่ได้นานอ่ะ อ่ะ แป๊บนึงนะครับผม Minecraft Farm Sugar Cane Bedrock หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ส่วนใหญ่มันต้องใช้ เออ เนี่ย เออ ฟาร์มนี้ได้อยู่ หนึ่งนาที โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้แป๊บหนึ่ง อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผมก็เสกอีกแล้วนะครับผมดูทรงได้แล้ว อันแรกคือใช้บล็อกอะไรก็ได้ทั้งหมด สามสิบสาม บล็อกนะครับผม เราจะเอาเป็นบล็อก cobblestone แล้วกัน ครับ ต่อไปคือกล่องหนึ่งนะครับผม hopper hopper ใช้ห้านะครับผม เอ่อ อันนี้เขาทำแบบเล็กหรือแบบใหญ่เนี่ย เอาแบบใหญ่ คือเราทำช่องเดียวนะผม แต่อันเนี้ยบอกว่ามันจะเล็กไป ผมก็เลยต้องทำสามช่องนะครับผม ต่อไป เอ่อ กระจกแล้วก็ redstone redstone มีหรือเปล่า redstone ไปไหนหมดแล้วเนี่ย น่าจะอยู่ข้างล่างฟาร์มเหล็กมั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ข้างล่างฟาร์มเหล็ก เป็นเครื่องคัดแยกที่ทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ นี่ไหม อ่า นี่นะครับผม แล้วก็เอา hopper มาเพิ่มหน่อย แล้วก็ใช้เป็น เอ่อ inner boot นะครับผม ก็คืออะไรวะ piston ห้าเหรอ piston เสกเอาก็ได้ จะขึ้นไงล่ะเนี่ย ต่อบล็อกขึ้นเอาแล้วกัน เดี๋ยวต้องมีสัก part หนึ่งนะ ผมจะต้องโละไอ้นี้ทิ้งละ ไม่ไหวนะครับผม มันกระตุกเกินไป มันได้เหล็กเยอะ ก็คือได้ตามจำนวน มันคือมันได้เยอะแล้วอะ เราควรที่จะปล่อยวางมันแล้วนะครับ มันก็ควรใช้อยู่ดีอะ ผมก็ให้เหลือแค่ฟาร์มเดียวนะครับผม A off ไม่ใช่ Obsidian นะครับผม Observer Server Observer เอามาห้านะครับผม หรือว่าเจ้าหน้าบูดนะครับผม มันชื่อว่าเจ้าหน้าบูดนะครับผม ต่อไป Piston เอ piston เอามาห้าเช่นกันนะครับ ต่อไปบล็อก mud นะครับผม บล็อก mud เป็นบล็อกใหม่ตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยคิดจะเสกมาเลย mud ห้า โอเค ต่อไปคือ sugar cane sugar cane รู้สึกว่าเราจะมีเก็บไว้อยู่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ โอ้โห แล้วพอดีเป๊ะด้วย พอดีจำนวนด้วย ไอ้ยะ สุดยอด มารอบนี้ไม่ต้องเตรียม เอ่อ ไอ้นั่นไป เอ่อ เก็บปีกก่อนเลย อันนี้ด้วยนะครับผม มันจะได้ไม่รกเกินไป อันหนึ่งนะครับ โอ้โอ้ ชาติกระตุกจริงๆชีวิตนี้ ผมทำไว้ใกล้ๆเดี๋ยวนี้แหละนะครับผมไม่อยากทำไกลมาก ทำไว้ใกล้ล่ะ อืม ถ้าทำไว้ใกล้ อันนี้ฟาร์มไก่เรา ผลิต โอ้ <laughs> ฟาร์มมันเยอะครับตรงเนี้ย อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่ง ถ้าผมกด undo นี่ ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ระบบ undo นี่มันจะลบออกไปหมดเลยไหมนะ ห้า หก ขุดหกบล็อกนะครับผมมา เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนในการทำกันเลยดีกว่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมเขาได้ทำการขุดไปหกบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จากนั้นให้ขุดบล็อกที่สามออกมาบล็อกหนึ่ง เอ่อ บล็อกตรงกลางอะ บล็อกไหนของเขาเนี่ย บล็อกที่สาม อ่า บล็อกที่สามลงมา จากนั้นนำชีสวางไว้ข้าง ข้างหน้าตรงที่เรา นี้ไว้อยู่นะครับ ผมก็ทำการวางไป จากนั้นก็ทำการ วาง hopper นะครับผม hopper วาง hopper แบบนี้นะครับผม แบบนี้ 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 แล้วก็แบบนี้นะครับผม จากนั้นทำการวางบล็อกมัดไว้ข้างบน hopper นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวเวรแล้ว เขาบอกให้ขุดหกผมก็ขุดหกหรือเจ็ดเนี่ย ผมไปเลยเลยไปไกลแล้วในบล็อกที่สามอ่ะถูกแล้ว วางบล็อกมัดไว้ห้านะครับผม จากนั้นทำการ จากนั้นทำการวาง เอ่อ เอาบล็อกออกมาก่อนนะครับผม ทำการวางแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ นี้ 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 แล้วก็แบบนี้นะครับผม จากนั้นทำการใส่น้ำ ทำน้ำเหมือนเป็นน้ำ infinity อ่ะ เออ วันน้ำ ถังน้ำหายหมดแล้วผม <laughs> โยนทิ้งหมดแล้ว อืม Water on this go bucket เอามาสองเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือทิ้งถังน้ำไปแล้ว ผมว่าให้ทำเป็นน้ำ unlimit ก็คือน้ำ infinity นั่นแหละครับ ก็แบบนี้เลย ผมเอามาสองเป่งเหมือนเดิม เผื่อได้ใช้อีก แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ sugar cane เรามีห้าใช่ไหม มันมาเหลือสี่ว่ะ มาเสกมาแล้ว มันเน้นเสกอยู่แล้วคลิปนี้ ไม่ได้เตรียมของอะ <coughs> จากนั้นทำการวาง sugar cane บนบล็อก mud นะครับผม ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันวางได้ จากนั้นวางบล็อกปิดข้างหลังตรงน้ำเลยนะครับผม ซึ่งเราจะวางแบบนี้ นี้ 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 แล้วก็แบบนี้ ฮะ แบบนี้ เออ มาดูดีเลย์ดีเลย์มากเลยตอนเนี้ย จากนั้นนะครับผมข้างบนให้ทำการวาง piston นะครับผม คุณ piston ไม่ใช่ละ เอาคุณ piston มากกว่า อ่ะ piston เอาวางไปแบบนี้ อ่ะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบหนึ่ง แล้วก็แบบนี้นะครับผม เราก็จะได้ piston หลังจากนั้นก็ทำการต่อบล็อกขึ้นไปนะครับผม ก็แบบนี้เลยตัวบล็อก จากนั้นได้ทำการวางบล็อกข้างหลัง piston นะครับผม ให้ผมเดาน่าจะเป็นการวางเจ้า redstone นะครับผม อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเตรียมอุปกรณ์สิ่งสุดท้ายมาเลยครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอาใหม่ วางห้าบล็อกเสร็จปุ๊บ จากนั้นข้างบนทำการวางแอนนาบูดนะครับผม <laughs> ตั้งชื่อให้มันละ จากนั้นก็ทำการวาง redstone อ่า ทีนี้วาง redstone เสร็จปุ๊บ ปึ๊บลงไปเลย จากนั้นนะผมให้ทำการต่อบล็อกด้าน อันหนึ่ง นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทุบตรงนี้ออกก่อน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ น้ำมันจะระเบิดเอา สองสามสี่โอเค การวางแบบนี้นะครับผม แล้วก็ทำการทำอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็แบบนี้หนึ่งสองสามสี่โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็ทำการ แต่มันเป็นอีกด้านหนึ่งก็คือ ต่อมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับผม เจอโอเค หลังจากนั้นก็ต้องไปนอนครับผม <laughs> ต้องนอนนะฮะ อ่า แล้วก็นอนจบวันที่สองสามเก้าเอ้ยสองสามแปด ก็สู่วันที่สองสามเก้าครับผม ซีรีส์นี้เดี๋ยวผมจะต้องเอาฟาร์มออกแล้วนะ เพราะว่า ดูทรงเดี๋ยวมันจะกระตุกเกิน เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะเอาออก part นี้เลย แล้วทำการวางกระจกปิดเลยค่ะ มิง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  มิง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 เรียบร้อย โอเค ทีนี้ก็ เป็น ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทุบตรงนี้ออก นี่ครับผมให้มันเห็นกล่อง และทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ ทีนี้เวลามันโตถึงบล็อกที่สามก็มันก็จะเจริญเติบโตเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ T M E R U L E Random Tick Speed R สามสิบสี่ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวรอสักครู่ รอให้มันโตก่อน มันไม่โต เฮ้ย โตโชว์คนดูหน่อยเอ้ย เอ้า ไอเวนนี่ ไม่ยอมโตอ่ะ ทำไงดีอ่ะ อันนี้ โอ้โห มึง อืม Random Tick Speed สามสิบสี่ ยิงป่ะเนี่ย นี่มันสามสิบสี่มันช้า ผมก็ปรับห้าสิบไปเลยแล้วกัน อ่ะ มาดูห้าสิบกัน อืม นานพอกัน เฮ้ย เออ แล้ว อ๋อ มันดูดลงไปเลยเหรอ โอ้ ความรู้ใหม่แฮะ โอเค ทีนี้ก็เรียบร้อย นี่ผมจะปรับ Random Tick Speed ให้มันเป็น เอ่อ เท่าไหร่ดี เก้าเหมือนกัน อ่ะ เก้าแล้วกัน อือหือ โคตรกระตุก แต่ว่ามากระตุกกับฟาร์มไหน ก็ไอ้ฟาร์มที่มันขนาดใหญ่ๆนี่แหละครับผม ฟาร์มเบิ่มๆเนี่ย มัน เอ้อ เหมือนคำที่พูด โคตรกระตุก โอเค ก็เรียบร้อยจบนะครับผม ก็ในคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ part หน้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนจากการเดินทางไปสำรวจ Deep Dark City เป็นการตามล่าหาน้องแมว แล้วก็น้องหมานะครับผม ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ละ biome นะ ผมจะจับแมวกับหมามาเลี้ยงเล่นๆเฉยๆนะครับผม ก็ part หน้าอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเนาะ สี่เจ็ดถึงสี่เก้าเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดู สี่แปดกับสี่สิบเก้า คือเดี๋ยวเราจะโละไอ้ฟาร์มพวกนี้ทิ้ง ถ้าผมไม่ลืมซะก่อน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายปกสักครู่ เฮ้ย ฟาร์มขนาดมันจะหลิวดิวมากเลย จริงๆเราก็ทำให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาขยายในทีหลัง โอเค part นี้ไปละ เจอใหม่ใน part หน้าครับ บ๊ายบาย